สวัสดีครับเจนะ BitcoinMiner นะครับวันนี้เราก็มารีวิวนะครับการใช้งานนะครับ iPollo V1 mini นะครับตัวนี้เองนะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะ ข้างหน้าเราทำการเสียบตัวสายแลน นะครับแล้วก็ ข้างหลังนะครับเราทำการเสียบตัวสายไฟ นะครับ2เส้นนะครับตัวนี้วัสดุค่อนข้างดีนะครับเป็น น่าจะเป็นอลูมิเนียมนะครับแล้วก็ข้างในซิงค์หนักมากนะครับซิงค์ใหญ่มากๆนะตรงนี้นะครับ แล้วก็มีพัดลมถึง2ตัวนะครับ เสียงค่อนข้างเบานะครับตอนนี้เปิดใช้งานอยู่นะครับ แล้วก็มี power มาให้นะครับ power ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่มาตรฐานอยู่นะครับแล้วก็ใช้สายไฟ2เส้นเพื่อลดโหลดไม่ให้สายไฟร้อนเหมือนพวก mini dock Goshell นะครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะเข้าใช้งานแล้วแรงขุดจะเป็นยังไง นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราไปดูสเปคเครื่องกันก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็น V1 mini Classic นะครับ ETC Miner Wi-Fi version นะครับมี เสา Wi-Fi มาให้นะฮะ แล้วก็ เสา Wi-Fi นะครับตัวนี้นะ แล้วก็แจ็ค Wi-Fi ทางนี้นะครับแดงๆนะครับถอดออกเสียบขัน นะ ก็สเปคนะครับ ก็จะมีเรื่องของแรงขุดนะครับอยู่ที่ 130 mH กินไฟ 140 วัตต์นะครับ แล้วก็ แรงขุดต่อค่าไฟ 0.8 นะครับแล้วก็ อัลกอริทึมที่ใช้คือ Ethash ขุดอะไรได้บ้างนะครับก็คือ ETC ZIL ETP แล้วก็ EXP นะครับทำไมถึงจะเป็นเหรียญพวกนี้นะเพราะว่า ETH ใช้แรมค่อนข้างเยอะนะครับเป็นแรมการ์ดจอค่อนข้างเยอะ ตัวนี้น่าจะมีแรมแค่4 จิกนะครับทำให้มันเป็นขุดตัวคลาสสิกนะครับ Ethereum Classic นะครับไม่ได้ขุดตัว Ethereum ปกติ แล้วก็ เรื่องของรายละเอียดต่างๆก็มีประมาณหนึ่งนะครับ โอเค ไม่ได้สำคัญมากนะครับ ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ประมาณ 52,900 นะฮะ ก็ ราคาเนี่ยหน้าเว็บนะ ก็ตอนนี้นะครับอยู่ดอลลาร์แพงมากๆนะครับ ก็ 34.6 เลยนะครับ ก็อยู่ที่ 49,000 แล้วนะครับ ยังไม่รวมภาษีแล้วก็ ค่าขนส่งอีกนะครับ ตัวนี้นะ ซึ่งเราก็ขายอยู่ที่ 52,900 ครับรวม ถึงไทยแล้วนะครับก็ ตกรายได้นะครับเรามาดูที่ What to Mine นะครับ What to mine เนี่ยเราก็จะเลือกเป็นตัว Ethash 4G นะครับ เพราะแรมน่าจะมัน 4G นะครับ ก็กดคำนวณนะครับ calculate นะครับ ที่ 130 mH นะครับ แล้วก็แรงขุด เรากินไฟ 105 วัตต์นะครับ ก็ รายได้จะอยู่ที่ 2.19 คือไม่หักค่าไฟไอ้คือหักค่าไฟ 2.44 คือไม่หักค่าไฟนะครับ ดอลลาร์นะ เราเอา 2.19 นะครับ ที่หักค่าไฟแล้วนะครับ มาคูณ 30 คูณ 34.6 นะครับ ก็จะอยู่ที่ 75 นะครับ จุด7แล้วก็คูณ 30 วันนะครับ ก็จะอยู่ 2,270 นะครับ แล้วก็หารด้วย 2,273 นะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ การคืนทุนนะครับอยู่ 23 เดือนนะครับ ก็คือเกือบ2 ปี นะครับ ประมาณนี้นะ หรือปีกว่าๆนะครับ ก็ช่วงนี้อาจจะคืนทุนนานหน่อยนะ แต่ถ้าเกิด Bitcoin กลับมาขึ้นนะครับ ก็จะทำให้การคืนทุนเร็วขึ้นนะครับ โอเค ก็ ดูเรื่องสเปค แล้วก็แรงขุดรายได้ไปประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองใช้งานกันนะครับ การใช้งานเนี่ย เราใช้โปรแกรม ตัวในการค้นหาในการตั้งค่าเครื่องคือ Advanced IP Scanner นะครับ สแกนเสร็จแล้วนะครับ ดูลูกศรด้านหน้ามี 2 ตัวนะครับ ดูที่ชื่อว่า Change GDU นะChange GDU Chan GDU นะ ไม่รู้อ่านถูกไหมนะครับ อ่ะดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ มันก็จะขึ้น iPollo นะ ให้เราล็อกอินนะครับ อันนี้ไม่ต้องไปสนใจภาษาจีนนะ แต่ว่าก็เป็น username นั่นแหละนะครับ Password นะครับ น่าจะเป็น root root เหมือนกันนะครับ แล้วก็กดเข้าไป นะครับ ก็จะเห็นแรงขุดนะครับ แรงขุดตอนนี้นะ จะอยู่ที่ 156 mH เลยนะครับ ก็ ถือว่าแรงกว่าสเปคนะครับ รอบพัดลมเนี่ย 4,000 รอบ แต่เสียงเบามากๆนะครับ Reject มีบ้างเป็นปกตินะครับ พวกขุด Ethereum เนี่ยมันใช้แรมนะครับ จะมี Error เยอะ อุณหภูมิแค่ 40 องศาเองนะครับ ก็ถือว่าน้อยนะครับ เราเปลี่ยนภาษาตรงนี้นะครับ เราอาจจะ อ่านภาษาจีนยากนะครับ อ่ะ ก็จะบอก IP ของเครื่องนะครับ ก็คือ .94 นะครับ แล้วก็ Uptime มา 35 นาทีนะ แล้วก็ Serial นะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ ระหว่างเปิดเครื่องเนี่ยนะครับ จาก เริ่มต้นมาที่ขุดเนี่ย ก็ประมาณ1นะครับ น่าจะประมาณ 15 นาทีถึง 20 นาที 15 นาทีประมาณนั้นครับ เสร็จแล้วก็มีปุ่ม Restart ตรงนี้ด้วยนะ ก็สามารถ Restart เครื่องตรงนี้ได้ เดี๋ยวเรามาดูเมนูอื่นๆกันบ้างนะครับ มีเมนูอะไรบ้างนะครับ เมนูแรกนะครับก็เป็นอันนี้แหละครับ หน้ารีวิวเอ้ยหน้าดู dashboard นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เมนูอื่นนะครับก็คือเป็น miner config นะครับอ๋อยังนะครับ ต้องเป็น information overview ก่อนนะครับ Information ก็จะเป็น pool ที่ขุดนะครับ ขุด pool อะไรอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ทดลองขุดเป็น Antpool F2 Pool Pool in และเดี๋ยวลอง viabtc แล้วก็ NiceHash ตามลำดับไปนะ เดี๋ยวผมจะลองดู ตอนนี้ก็ connect แล้วนะครับ accept งานไปบ้างแล้วนะเรา connect pool ได้ปกตินะครับ 3 pool นี้นะ แล้วก็ ตัวของ status นะครับ ก็ 153 mH ก็ถือว่าแรงขุดใช้ได้เลยนะ แล้วก็เดี๋ยวผมลองเสียบตัววัดไฟให้อีกทีหนึ่งว่ากินไฟจริงๆเท่าไหร่นะครับ มาที่ config กันบ้างนะครับ อันนั้นคือ main ก็คือเป็นพวก information ข้อมูลต่างๆนะฮะ แล้วก็ main ก็ตัว config นะครับ ก็จะมี miner config ก็คือเป็นการ config pool นะครับ ก็สามารถเปลี่ยน pool ได้นะครับ เปลี่ยน pool เปลี่ยน worker ได้นะครับ แล้วก็รหัสนะครับ เดี๋ยวเรา test กันอีกทีหนึ่ง แล้วก็มีด้านล่างนะครับ ส่วนของการ fix IP นะครับ สามารถตั้งให้เป็น IP ใด IP 1 ไว้ตลอดได้นะครับ ตัวนี้นะ แล้วก็ต่อมานะครับเป็นการ config พัดลมนะครับ ตัวนี้มีการตั้งค่าพัดลมได้เลยนะฮะว่าจะให้วิ่งได้ความเร็วขนาดไหนนะครับ 50% 100%ไหม default กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวนี้ก็ตั้งเป็นโหมด auto อยู่ ถ้า manual ก็จะต้องมาปรับเองนะครับ ว่าวิ่งเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็ตัวของ running log นะครับ ก็จะเป็นการดู log แล้วนะครับ อันนี้ก็ใครเสียงดังก็สามารถปรับลดได้ ใครเย็นอยู่แล้วก็ปรับเพิ่มได้ เอ้ยก็ปรับใครเย็นอยู่แล้วปรับลดได้นะ เสียงดังเย็นปรับลดได้นะ แต่ถ้าร้อนก็ปรับแรงขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตรงพัดลม running log ก็คือเป็น log การทำงานของเครื่องนะครับ ก็จะบอกว่าเครื่องทำงานอยู่state ไหนนะฮะเช็คข้อมูลต่างๆเป็นยังไงนะครับ running status นะครับ ก็เป็น status ของแต่ละ process นะครับ ว่ามันทำงานมีอะไรบ้างไหมนะครับ ตอนนี้มีบ้างนะครับที่จะ information device นะครับ connect อาจจะ information ไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่ามันไม่ใช้ Wi-Fi อะไรเงี้ย ก็เป็นส่วนของตัวนั้นไปนะครับ Error log นะครับ ก็เป็นว่ามี log มีอะไร error บ้างนะครับ ก็จะบอกนะครับ เราก็ต้องไป search ใน ตัวโค้ดนะครับว่าโค้ดนั้นเป็นอะไรนะ Password Change นะก็การเปลี่ยน password นั่นเองใส่ password เดิม ไม่ต้องใส่ password เดิมใส่ password ใหม่แล้วก็ confirm password ใหม่ได้เลยนะครับ Upgrade Firmware นะครับก็สามารถเลือก firmware นะ แล้วก็อัปโหลดเข้าไปแล้วก็แฟลชได้เลยนะครับ Performance Reset ก็คือเป็นการ reset เครื่องให้เป็น default นั่นเอง นะ Diagnose นะครับ Diagnose ก็เป็นการ test นะว่ามัน connect pool connect link ที่เราต้องการไปได้หรือเปล่านะครับ System Reboot ก็ใช้สำหรับ reboot เครื่องนั่นแหละนะครับ ก็คือปิดเปิดเครื่องนะครับ Log out ก็ไป log in ใหม่แค่นั้นเอง นะ เมนูก็มีอยู่แค่นี้เองนะครับ ในการ ตั้งค่าดูแรงขุด ตั้งแรงขุดนะครับของเครื่อง เดี๋ยวเรา มาวัดไฟแล้วลอง test pool ต่างๆกัน ก่อนจะวัดไฟนะครับ เดี๋ยวผมขอวัดเสียงให้ดูก่อนนะครับ ว่าเสียงตัวนี้นะ ดังแค่ไหนนะครับ มันค่อนข้างเบามาก เบากว่าผมพูดอะนะ ตรงนี้ใกล้เครื่องนะ ใกล้เครื่องอยู่ที่ประมาณ 55 เดซิเบลประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดห่างจากเครื่องฟุตหนึ่งนะครับ 48-49 เดซิเบล ซึ่งเสียงก็พอกับแอร์เลยนะครับ ผมว่าเสียงเบามากนะตัวนี้ไม่ต้องกังวลเรื่องเสียงได้เลยนะครับ ตัวนี้ เสียงเท่ากับการ์ดจอเลยนะฮะ เสียงเบามาก ว่าก็ ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็ วัสดุค่อนข้างดีนะผมว่าเรื่องความร้อนไม่ค่อยมีปัญหานะครับอุณหภูมิรันที่ 40 องศาเองนะครับ เนี่ยนะครับ 40 องศาเองนะขุดก็อยู่ที่ 148 mH นะ ก็ถือว่ายังรันที่ใช้ได้นะสูงอยู่นะ สูงกว่า 130 ตามสเปคด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาวัดไฟกันนะฮะ ตัว Asics นะครับ ส่วนมากปิดเครื่องก็ถอดปลั๊กได้เลย นะครับ แล้วเราก็จะมาเสียบผ่านตัว วัดไฟนะครับ ตัวนี้นะ แล้วก็เสียบเข้าไปนะครับ เสียบเสร็จแล้วนะฮะ แล้วก็เสียบเข้าไปที่ปลั๊กไฟเหมือนเดิม เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวรอเครื่องรันนะครับ แล้วเรามาดูไฟกันใหม่อีกทีหนึ่งนะฮะว่า มันจะกินไฟไปเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ วัตต์ก็ขึ้นประมาณ 21 วัตต์อยู่เลย นะครับแสดงว่าพัดลม 2 ตัวนะกินประมาณ 21 วัตต์ นะเดี๋ยวรอเครื่องรันนะครับ เรามาดูกันว่ากินกี่วัตต์ นะครับ ตอนนี้เครื่องเริ่มรันแล้วนะครับ ก็ จะเข้ามา ในหน้าล็อกอินนะครับเมื่อกี้มันหลุดไปนะ เพราะว่าเราปิดเปิดเครื่อง นะครับ เนี่ยตอนนี้ 40 วัตต์แล้วนะครับ ขึ้นมาเรื่อยๆนะ เดี๋ยวเราล็อกอินเข้าไปนะครับ เราดูวัตต์ไปเรื่อยๆก่อน ตอนนี้เครื่องยังไม่ทำงานนะครับ เครื่องยังค่อยๆรันอยู่นะครับ จะใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ ประมาณ 20 นาทีนะครับ ในการรอเครื่องรันนะ ETH ต้องรอนิดนึง ETC นะ ต้องรอนิดนึง นะครับ เวลาเราเซต Pool เราก็เซตไปที่ ETC นะ เดี๋ยว ผมลองรัน ETH ให้นะฮะว่ามันรันไหมนะ แต่วันนี้ดู ตามนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ แรงขุดมันขึ้นมายังไม่ครบเนี่ยไม่ต้องตกใจนะครับ มันจะขึ้นเป็นขั้นบันไดนะครับ สตาร์ทแรงขุดรอบแรกนะขึ้น 50 นะครับ รอบที่ 2 ขึ้นมา 60 นะครับ เดี๋ยว มันค่อยๆ อัพขึ้นไปนะครับ ไม่ต้องตกใจนะ รอแป๊บหนึ่งนะครับ กำลังขึ้นนะฮะเนี่ยกำลังขึ้นเลย นะฮะ นะครับ ก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ 90 แล้วนะครับ ขึ้นไป 100 แล้วนะครับ ตัวนี้ ก็เป็นขั้นบันไดขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ก็กินไฟอยู่ประมาณ 126 วัตต์นะครับ นี่ขึ้นไปอีกแล้วนะฮะ ก็ขึ้นทะลุ 110 แล้วนะครับ แต่ดูการกินไฟ ตอนนี้นะครับ ก็อยู่ 126 วัตต์นะครับ ที่แรงขุดตอนนี้ประมาณ 126 นะครับ mH นะนี่ตัวนี้นะฮะ ตอนนี้ขึ้นทะลุมา126 กว่าๆแล้วนะครับ ค่อยๆขึ้นนะ เป็นขั้นบันไดไปไม่ต้องตกใจนะครับ ตอนนี้ก็แรงขุดขึ้นมาอยู่ที่ระดับที่ 150 แล้วนะครับ ประมาณ 150 กินไฟอยู่ที่ 126 วัตต์นะครับ ตอนนี้นะ ก็สรุปแล้วนะครับ เครื่องนี้ก็แรงขุดประมาณ 145 เมกะแฮชนะฮะ กินไฟที่ 126 วัตต์ นะครับ ตัวนี้นะ ก็ค่อนข้างจะแรงกว่าสเปค ที่ตั้งไว้นะครับ ตอนนี้ 149 mH ละนะฮะ ถ้าเกิดเราคิด 126 วัตต์นะครับ กับตัวของ 145 mH นะครับ ก็ จะแก้นะครับ ตัวของตรงนี้เป็น 145 นะครับ 126 วัตต์นะครับ ก็จะ หักแล้วเหลือประมาณ 2.41 นะครับดอลลาร์นะ ก็นำไปคำนวณใหม่นะครับ ก็จะอยู่ที่ เดือนละ 2,500 นะครับต่อเดือนนะครับ ก็หารด้วย 2,500 ก็จะคืนทุนประมาณ 21 เดือน หรือปีกว่าๆนะครับ ประมาณนี้ก็เร็วขึ้นมา ระดับหนึ่งนะครับ ในเรื่องของรุ่นนี้ นะ โอเค iPollo นะครับ ตัว V mini นะครับ ก็ถือว่าทำ ออกมาได้ดีนะครับ เสียงเบานะครับ แรงขุด ดีนะครับ อุณหภูมิไม่ร้อนนะครับ power ก็สายไม่ร้อนเลยนะฮะ โอเคใช้ได้นะฮะ ตัวนี้ใครสนใจก็ inbox มาสั่งซื้อได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรา จะมาดูกันว่ามันขุดที่อื่นได้อีกไหมนะครับ pool นะครับ pool อื่นนะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนไปที่ viabtc นะครับ แต่ขอเข้า VIA นิดนึง เราจะเอา Pool viabtc นะครับ มาใส่แทนนะฮะ ก็ไปที่ ETC นะครับ แล้วเราก็ไปกดไกด์นะครับ ก็จะได้ลิงก์ของ ETC มาเปลี่ยนภาษาก่อน ลิงก์ ETC นะฮะ ก็จะเป็นลิงก์นี้นะครับ ลองขุด ET VIBC VIBTC นะครับ เราก็เปลี่ยนแค่ pool ด้านบนนะครับ เป็น VIBTC นะ แล้วก็เปลี่ยน user นะครับ เป็น user เรา นะครับ กด test ว่า v1 แล้วกันนะฮะ แล้วก็กด save and apply นะครับ เพื่อให้มันรันเลยนะครับ เครื่องก็จะทำการ reboot นะครับ แล้วก็เปลี่ยน pool ใหม่ นะครับ ในการ connect ระหว่างรอนี้เดี๋ยวผมจะล็อกอินใน Hash ไปด้วยนะ เครื่องก็จะ reboot แล้วก็ดังขึ้นมาใหม่นะครับ กลับมาแล้วนะครับ แล้วก็ไปที่ running เลย แล้วก็รอการทำงานของเครื่อง นะครับ ว่าเครื่องจะเริ่มทำงาน หรือยัง ใน Hash นะครับ ก็เข้าเว็บใน Hash นะครับ แล้วก็ทำการ ล็อกอิน นะครับทำการล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ ลิงก์ viabtc นะอยู่ด้านล่างนะคลิกเข้าไปได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราลอง NiceHash นะครับอีกทีหนึ่ง ก่อนที่จะไปขุด ETH นะครับNiceHash นะครับ ถ้าเกิดเราเข้า NiceHash ปุ๊บเนี่ย เราก็ต้องมาที่ mining นะครับ แล้วก็ใช้ address ตรงนี้นะครับ ในการตั้งค่าเครื่อง แล้วก็ในส่วนของ การขุดไปไหนนะครับ กดไปที่หน้า Home ก็ได้นะครับ ไปที่ mining นะฮะ กด start mining นะครับ เลือก Asics นะครับ แล้วก็ หาเป็น Ethash นะครับ ในนี้จะไม่มี เดี๋ยวผมไปหา ลิงก์มาให้แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ลิงก์ NiceHash จะเป็นลิงก์นี้นะครับ ก็คือเป็น ตัวของ Stratum ตัวนี้กับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ Stratum ตัวนี้นะ ลองดูก่อนนะครับ เราก็ไปที่ config นะครับ แล้วก็ อันนี้ไม่เริ่มขุดเบียร์แล้วนะครับ ตอนนี้ แรงขุดก็มา 102 แล้วนะครับ ค่อยๆขึ้นนะ แสดงว่าเวียไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ขุดได้นะฮะ ก็ เดี๋ยวเราเปิดเวียให้ดูก่อนนะครับ ว่าตอนนี้ขุดเข้ามาหรือยังนะฮะ ก็ไปที่ Pool นะครับ แล้วก็เลือกเป็น ETC นะ แล้วก็รอดู นะครับ รอดูแรงขุดนะครับ แล้วก็เลือกเป็น user นั้นนะครับ ก็ตอนนี้ขึ้นมาแล้วนะ แต่ว่าแรงขุดโทษครับ นี่มัน BTC เอ้ย LTC ก็เป็น ETC ตอนนี้ ETC ก็มี V1 ขึ้นมาแล้วนะครับ แต่แรงขุดก็ต้องรอสักพักหนึ่งนะครับ ถึงจะเข้ามาอย่างเต็มระบบนะฮะ ก็รอสักพักหนึ่งนะ อันนี้ดูแล้วรันเวียจะไม่ค่อยขึ้นนะครับ เดี๋ยวลองไป รันพูอื่นนะครับ เดี๋ยวเราย้ายมารัน NiceHash ดูนะครับ เราก็ copy pool NiceHash นะครับ แล้วก็ไปใส่นะครับ ตัวของนะเราเข้ามาลอง NiceHash นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็เอา ตัวของ mining นะฮะ address นะมาใส่ก่อนนะครับ copy นะ มาที่เครื่อง ขุดนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็ลงมานิดหนึ่งนะ ไปที่ config นะครับ แล้วก็ใส่ตัวของ address ลงไปนะครับ ตามด้วย v1 นะ แล้วเราก็จะใส่ตัวของ URL นะครับ stratum ลงไปนะครับ เดี๋ยวลองทั้งสองอันเลยนะ ไม่แน่ใจว่าใช้อันไหนได้นะฮะ แล้วก็ save apply นะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอเครื่องทำงานอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าจะขุด NiceHash ได้ไหม ก็ test NiceHash นะครับ ก็จะไม่สามารถ connect ได้นะฮะ ต้องไปปรับปรุงในการตั้งค่าอีกนิดหนึ่งนะครับ อาจจะกลับมา connect ได้นะ โอเค ไม่เป็นไรนะครับมันจะขึ้น desk นะฮะ นี่ครับ มันไม่ connect ได้นะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรากลับมาขุดตัวของตัว F2 Pool ดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราไปใช้ URL นะครับ F2 Pool ที่เป็นตัวของ ETC แล้วก็แก้นะครับ ตัวของ URL นี้นะฮะ แล้วก็ใส่ตัวของ worker นะครับ เข้าไปนะครับ แล้วก็ save apply ใหม่นะ แล้วก็รอสักครู่นะครับ หลังจากสรุปการ test นะครับ เจ้าตัว V1 mini นะ ก็เหมือนจะยังขุด NiceHash นะ ยังไม่เข้านะครับ เจ้าจะขุดพวก pool อื่นๆนะครับ ได้อยู่นะครับ พวกที่ pool ที่เขาแนะนำนะก็เป็น Ant Pool F2 Pool นะครับ แล้ว Pool In นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรา test เสร็จยังไงจะมาทำรีวิวทีนึงในการขุด pool อื่นๆ หรือ NiceHash ได้นะครับ เดี๋ยวขอดัดไปดู config อีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้เราขอลาไปเพียงนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Jay BitcoinMiner นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ครับ สวัสดีครับ